ต่อไปเป็นการยิงหวายประกบข้าง ข้างในหูนะครับ นี่นะฮะ เราดัดหูให้ได้รูปทรงใช่ไหมครับ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้จะเป็นหวายประกบข้างหูในเลยนะครับ นี่นะฮะช่างดัดให้ดูนะครับ เราก็ยิงไล่มาเลยนะครับ หวายประกบข้างหูจะมีซ้ายกับขวาและก็ข้างในอีกหนึ่งเส้นนะครับ เห็นไหมครับ ในเมื่อเรายิงหวายประกบข้างในหูเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นการยิงหวายผ่าซี่ประกบปากตะกร้าเลยนะครับ นี่นะฮะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่คือลักษณะของหูตะกร้านะครับ สวยงามครับ ต่อไปนะครับเป็นหวายผ่าซี่นะครับ จะยิง มอบปากตะกร้านะครับ นี่นะฮะขึ้นแบบนี้นะครับ โดยที่เราใช้หงายขึ้นนะครับ นี่นะฮะแล้วก็เอาปืนยิงไล่มาเลยครับ นี่ตะกร้าเราจะสวยงามครับดูฮะรูปทรงหูตะกร้า เราดัดให้ได้ทรงก่อนนะครับ แล้วค่อยยิงหู นะครับ ในเมื่อเรายิงหูเสร็จแล้วต่อไปเราก็มายิงหวายผ่าซีกนะครับ เพื่อ จะให้ปิดนะครับ นี่ฮะปิด ตะกร้านะครับ ให้สวยงามไหมฮะยิงแบบนี้นะครับ ยิงไล่มาเรื่อยเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดตัดให้ใกล้ชิดกับหูหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็มายิงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะแบ่งเป็นสองช่วงเลยนะฮะ นี่นะครับ ก็ยิงเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ในเมื่อเรายิงหวายผ่าซี่ตรงปากเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะฮะ เราก็มายิงหวายผ่าซี่ตรงก้นตะกร้านะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือหนึ่งรอบ คือเสร็จนี่คือปากตะกร้า ต่อไปนะครับเป็นหวายทำผ่าซีกนะครับ ยิงก้นของตะกร้า นี่นะครับ ก้นของตะกร้าจะใช้หวายผ่าซีกนะครับยิงทั้งหมด สามรอบ นะครับ รอบที่หนึ่งนะครับ ให้เรายิงเสมอเลยนะฮะ ตรงกลางของ หวายขอบก้นตะกร้านะครับโดยใช้ปืนเดี่ยวยิงนะครับอย่างนี้นะฮะ ให้ยิงตรงกลางเลยนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมดแบ่งออกเป็นสองด้านนะครับ รอบแรกยิงตรงกลางก่อนนะครับ นี่นะฮะ ทั้งหมด จะใช้ทั้งหมดสามรอบนะครับ นี่คือรอบแรกนะครับ